ไปครับก็ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม โอ้ ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจครับแฟนเพจ Facebook รู้นายรู้จักยาวครับดีอาสูนีบายคิงผักกางมุ้ง บายคลิปนี้ก็พารับชมครับ ไอ้หนุ่มสมุไร โกเบโก้ครับ เอส เค ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ขุดบ่อพี่น้องดูครับน้ำใสกิ๊กเลยพี่น้องน้ำสีฟ้านะครับ แหม เรียบตอนนี้ก็ตอนดินพี่น้องใส่ร็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้า แต่เรามาไม่ทันครับ เขาจะปิดแล้วพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง เจอรังครับ นี่ครับน้ำพี่น้องดูกันน้ำครับ น้ำสีฟ้าเลยครับ เนี่ย ตักใส่ร็อกกี้ อินดี้สายจวดครับร็อกกี้อินดี้สายจวด ด้านล่างนี่เป็นลูกรังพี่น้อง น้ำนี่สวยมากครับ น้ำนี่สีฟ้าเลยพี่น้อง น้ำดีแน่นอนครับ ไม่เป็นไรครับเรามาตายดูครับ จะได้มากครับ เราติดภารกิจนะครับ โอ้ เก่งพี่น้อง แน่นนะครับ คล้ายๆกับลูกรังครับ แล้วก็ พลดินลายเสือครับ แต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ โอ้ ดินลายเสือพี่น้อง ดูจาก ลักษณะแล้วนะครับ น้ำดีแน่นอน ที่พิเศษก็คือมันใสด้วยครับ น้ำใสมากลูกนี้ ครับ ทีมมานะครับเอกทรัพย์รุ่งเรือง อืม นี่ถ้าขุดเสร็จไปน้องผ่านไปสักเนื้อสองสามวันนี่น้ำจะใสกริบเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูครับนี่ครับ ดูสีน้ำครับ จัดว่าเด็ดพี่น้อง โอ้ รัวพี่น้องเป็นลายเสือเลยครับของแท้แล้วก็เจอแม่รังด้วยครับ อุ้ย ว้าว อือหือ โอ้เป็นก้อนเลยพี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อน ไปแล้วครับเต็มเรียบร้อยแล้ว แหมดูสีน้ำพี่น้อง อื้อหือ แหมยังกับใจสีเลยครับ นี่ครับตักใส่ เอฟ ที อาร์ ครับสองร้อยสี่สิบ รถใหม่ด้วยพี่น้องกันนี้ดำสามมิตรครับ ยางปันครับยางปันร้อย นี่ครับ ขุดไว้งัวกินน้ำพี่น้อง ได้กล่าวว่าเจ้าของที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับนี่ครับ ทำ ที่ลงมาเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับตรงนี้ตำตังลงครับ นี่ตำตังลงนี่น้องที่กำลังขูดอยู่ครับ แม่ไม่ปอกดาดพี่น้อง เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบพลังม้า สระลูกนี้จะไม่ปิดนะครับเพราะว่า จะขุดนี่ครับตำตาง ไอ้งัวลงไปกินน้ำครับ แต่น้ำนี่พี่น้องก็สวยมากครับ ดินลายเรือพี่น้องดินลูกรังเลยน้ำไม่ต้องพูดถึงครับเจอดินแบบนี้ ความลึกนี่ น่าจะประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ นี่ครับเรามาดูมุมนี้กันบ้างครับ คอนโทรลโดยเม็กอ่าโกเม็กนะครับโกเม็กเกิดมาลุย แม่เสียดายครับนี่แต่อยู่อ่ากลางบ้านพี่น้องน้ำแบบนี้โอ้โห ยังกับใส่สีพี่น้อง ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ตายตอนขุดนะพี่น้องแต่ว่าเราจะตายให้ดูตอนเอ่อ ปิดสระครับตอนนี้ ก็เราไม่ได้มานะครับ ติดธุระบางครั้ง เนี่ยเป็นก้อนเลยพี่น้อง ดินลายเสือครับ โอ้โห นี่ครับ ให้ดูสีน้ำมันอีกครั้ง